สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านวันนี้วัน ที่1พฤษภาคมนะฮะวันอาทิตย์มั้งน่าจะวันอาทิตย์มั้งไม่มั่นใจว่าวันอาทิตย์หรือวันจันทร์ไม่อยากโทรศัพท์ขึ้นมาแต่อันนี้ขึ้นมาล้างจานอยู่ที่ชั้น3นี่ตอนนี้ผม กำลังจะออกไปกินข้าวนะฮะเนี่ยดูจาก พื้นหลังก็น่าจะดูออกนะฮะว่ามันกำลังจะมืดแล้ว <laughs> เดี๋ยวก็จะออกไปหาข้าวเย็นกินหน่อยแล้วก็ซื้อน้ำอะไรเอามากิน ด้วย นี่ เอาช้อนอะไรล้างเรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวก็กำลังจะ ออกไปข้างนอกนะฮะไม่รู้เหมือนกันว่าจะกินอะไรแต่ว่า เดี๋ยวก็เดินออกไปดูหน่อยแล้วกันเพราะว่าวันนี้ควรจะกินข้าวเย็นให้เยอะๆหน่อยเพราะว่าวันนี้ข้าวเที่ยงกินแค่กล่องเดียว <laughs> เดี๋ยวต้องกินให้มันเยอะๆนะครับไม่งั้นมันจะหิวตอนดึกๆช่วงนี้ผมนอนดึกด้วย <laughs> ตอนนี้เดินเข้ามาในซอยชยาทิพย์นะฮะ ถ้าจะถามผมว่าผมเดินเข้ามากินอะไร <laughs> คำตอบของผมก็คือไม่รู้ฮะ <laughs> ตอนนี้ก็แบบ คือวันนี้อยากออกจะเดินออกมาข้างนอกไงแต่ว่า แบบ ก็ไม่รู้ว่าจะกินอะไรนะปกติถ้าเกิดจะปกติก็สั่งจากในแก๊ปไงแล้วแบบเวลาสั่งอาหารจากในแก๊ปพวกบางร้านก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนกันแน่ <laughs> นี่กำลังจะคิดอยู่ว่า ในซอยนี้มันมีอะไรให้กินบ้างวะ ร้านสเต็กนี่ก็ปิดอีกแล้วแม่ง ร้านปิดหมดเลยโอ้โห นี่แบบ ยิ่งคิดไม่ออกอยู่แล้วนี่คือร้านปิดหมดคือชิบหายนะโคโค่บีเปิดแต่ว่า เมื่อวานกินไปแล้ว กูกำลังเดินไปไหนวันนั้นตอนนี้ <laughs> ยิ่งเดินเข้าซอยลึกไปเรื่อยก็ยิ่งไม่รู้นะฮะว่าจะกินอะไร จะเดินทางนี้ดีกว่า นี่ตรงนี้น่าจะมีอะไรขาย เอาจริงนะเดินมาถึงนี้กูยังคิดไม่ออกว่ากูจะกินอะไรไอ้เหี้ย <laughs> เดินมาครึ่งซอยแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆก็กำลังจะออกไป ตรงอะไร ตรงสามแยกตรงนั้นถนน เดี๋ยวตรงหลังจากนี้มีอะไรวะไอ้ตลาดลูกกวาดตรงนี้ก็ ไม่อยากจะกิน ร้านชาบูมันก็ปิดด้วยไม่เป็นไร รถ <laughs> แม่งเลี้ยวเข้ามาตรงที่กูเดินอยู่เมื่อกี้เห็นไหมแม่งเอ้ย ที่ตลาดลูกกวาดนี่ ร้านก็ไม่ค่อยจะเปิดกัน ไม่รู้จะกินอะไรดีวันนี้ก็บอกสตรีทนั่นนะสุดซอยแล้วตรงนั้นนะ <laughs> ยังไม่ได้อะไรกินเลยนะฮะตอนนี้ <laughs> โถ่เว้ย นะพอเลยไปตรงนั้นก็จะไปถึงไอเซเว่นอันนี้ผมมาซื้อคีโกมาตอนก่อนนูนแล้วอะ เนี่ยกูเดินไปเดินมาก็จนกูกลับมาถึงตรงนี้ <laughs> เว้ย กินอะไรดีวะเอาสิร้านหมูปิ้งก็ปิดไอ้เหี้ยเอ้ยเมื่อกี้กูแบบ กูกินอะไรไม่รู้กินอะไรละเอาหมูปิ้งก็ได้ร้านหมูปิ้งปิดอีกไอ้ห่าเอ้ย กินอะไรดีวะ หรือว่าวันนี้ผมจะไม่ได้กินข้าวเย็นโปรดติดตามตอนต่อไปว่าผมจะได้กินข้าวเย็นหรือไม่ ไอ้เหี้ยวันนี้มันวันอะไรหรือไงวะมันเป็นวันหยุดราชการหรือไงหรือว่าเป็นแบบ เป็นวันหยุดที่เขาพร้อมใจกันหยุดโดยไม่ได้นัดหมายวันที่1 พฤษภาคมนี่วันอะไรวะ แรงงานแห่งชาติเหรอนั่นมันเดือนธันวาไม่ใช่เหรอ เอ๊ะหรือว่าใช่ไม่รู้เหมือนกัน กูจำไม่ได้แล้วไอ้พวกวันหยุดราชการอะไรพวกนี้ <laughs> เฮ้ยเอ้ยร้านปิดหมดเลยอ้าว กลับมานี่ละเดินกลับมาถึงนี่แล้วฮะสี่แยกนี่กำลังเดินไปทางนี้เดี๋ยวก็กำลังจะวนรอบกลับไปถึงที่ร้านแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย เดี๋ยวเดินผ่านร้านแล้วเดินเลยซอยดีกว่าว่าตรงแถว ที่เดินไปเมื่อวานมันจะมีอะไรเปิดหรือเปล่า หวังว่าจะมีอะไรเปิดนะเพราะว่าไม่งั้นกูก็ไม่รู้แล้วว่ากูจะกินอะไรไอ้สัตว์ อย่าเอ้ยนี่นะครับร้านเตี๋ยวก่อนกลับมาอีกแล้ว <laughs> โอ้ นี่ฮะไปเดินออกกำลังกายมารอบหนึ่งนะฮะแล้วเดี๋ยวตอนนี้เราก็กำลังจะไปหาอะไรกินแล้ว <laughs> โดย แม่ง เนี่ยร้าน เนี้ยเปิดก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่ามันมี วันอะไรหรือเปล่า ได้ละโอเคเมื่อกี้กินข้าวเรียบร้อยแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็ไปเซเว่นไปซื้อขนมซื้อของกินเครื่องดื่มอะไรมาแล้วนี่ฮะ ไม่เห็นว่ะเชียเดี๋ยว นี่นะฮะ คารามูโจ้รส hot chili เผ็ดเต็มขั้นมันเต็มรส ซื้อมาถุงนึงโอเค แล้วก็ซื้อไอ้โยเกิร์ตอะไรไม่รู้โยเกิร์ตมันเป็นขวดที่มันเอาไว้ดื่ม เอาจริงถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นมันคือนมเปรี้ยว เนี่ยฮะเมื่อกี้กินร้านนี้นั่งอยู่ตรงนั้นเลยร้านละมุน อยู่บล็อกเดียวกันกับร้านก๋วยเตี๋ยวกูเลยกูเดินไปซะต้องนานแล้วกูก็กินร้านใกล้ๆเนี่ยเฮีย เมื่อกี้สั่งไอ้ข้าวผัดต้มยำมากินแล้วก็ชาลิปตันแก้วหนึ่งนะ นั่นแหละ ก็ กินเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ไม่น่าจะหิวแล้วตอนเดินนี้ ดูเหมือนว่าร้านจะปิดแล้ว ก็นั่นแหละฮะเดี๋ยวผมขึ้นข้างบนก่อน เนี่ย ดูดิ มันบอกว่าโยเกิร์ตมันเป็นนมเปรี้ยวโยเกิร์ตพร้อมดื่ม คือแบบมันเอานมผสมกับโยเกิร์ตเหรอวะนี่ก็ไม่เคยกินเหมือนกันนะคือแบบกูก็กระดกซดเข้าไปได้เลยแล้วมันก็จะ เหลวละลายเหมือนนมเหรอหรือว่าแบบมันจะแบบหนืดๆเหมือนโยเกิร์ต <laughs> มันคือยังไงกันแน่แบบสงสัยผมเลยซื้อมากินเมื่อกี้ก็จะซื้อชาแต่เห็นไอ้นี่อยู่ในตู้เซเว่นก็เลยนั่น แต่เมื่อกี้กินข้าวแล้วก็สงสัยก็ไม่น่าจะหิวอะไรแล้วแหละเพราะว่าถึงจะหิวก็ยังมีนี่ไอ้คารามูโจแล้วก็ยังเหลือโดรายากิ2อันที่กูต้องกินก่อนที่ไอ้ มันจะหมดอายุวันอันนึงหมดอายุวันที่2อีกอันนึงหมดวันที่3อะไรวะทำไม <laughs> ปกติถ้าเกิดไปซื้อวันเดียวกันมันก็ต้องหมดอายุ วันเดียวกันสิวะ อย่างวะดังนั้นเดี๋ยววันนี้ก็ต้องกินละ ก็นั่นแหละฮะ วันนี้ก็ ตอนนี้มันเพิ่งจะ 2 ทุ่มนะแต่ว่าวันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วละมั้งผมออกไปกินข้าวออกไปกินอะไรมาแล้ววันนี้ก็นอกจากนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นฮะวันนี้ก็ยังไม่ได้ลงมาทำงานข้างล่างผมก็ตื่นสายไปนิดนึงก็ นั่นแหละ อ๋อใช่เดี๋ยวต้องไป ถอดพวกผ้าปูที่นอนในห้องแล้วก็เอาไปซักข้างบน นั่นแหละเดี๋ยวเอาใส่ตะกร้าไว้แล้วกันเพราะนั้น มาไม่ก็น่าจากนั้นก็วันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วฮะก็เดี๋ยวผมก็นั่งเล่นคอมนั่งเล่นอะไรของผมไปแล้วเดี๋ยวก็นอน นั่นแหละฮะถ้าไงก็เอาไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ สุขสันต์เดือนพฤษภาคม